สวัสดีครับ สมชายมาดี เอ็ม ซี ศูนย์คดครับเจ้านายนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องของเรานะครับ ครับวันนี้มาดู ที่ปลูกหญ้าอาหารช้างนะครับ ตอนนี้ ทาง เจ้าของรถไถนะครับ ได้มาปรับพื้นที่นะครับ มา ดันนะครับ แล้วก็ ไถให้เรียบร้อยแล้วครับผม นี่ครับ นะครับ ก็รอพันหญ้านะครับ รอพันหญ้า แล้วก็รอฝนด้วยนะครับ <laughs> ยังไม่ถึงฤดูฝนเลยครับ แต่คงจะ ปลูกก่อนนะครับ ถ้ามีพันหญ้า อันนี้ของตานะครับ ตาเขาแบ่งไปครึ่งหนึ่งนะครับ ไว้ปลูกอาหาร อาหารควาย นะครับ ส่วน ปู่นะครับ ก็จะปลูก อาหารช้างให้กับน้องสาวนะครับ ซึ่งช้างตอนนี้อยู่พัทยานะครับ ครับ เราจะปลูกไว้ตรงนี้แหละ เผื่อน้องกลับมาก็จะ เผื่อช้างจะมาผูกไว้ตรงนี้ด้วยนะครับ สองเชือกนะครับ ก็ไม่รู้นะครับว่าจะมา ผูกไว้ตรงนี้หรือเปล่า หรือว่า ไม่ได้กลับมา หรือว่าจะกลับมาก็ไม่รู้นะครับ เนี่ยวัวตัวหนึ่งครับ คอกวัวก็จะอยู่ใกล้กับ นี่เลยครับ ตรงปลูกอาหารช้างเลยครับ ก็ประมาณนี้แหละครับผม นะ ก็ ตา น้องไก่นะครับ ขอแบ่ง ครึ่งหนึ่งไว้ปลูกอาหารควายด้วยนะครับ อ่ะก็ ได้ปลูกนะครับ เตรียม หน้าฝนที่จะถึงนี้นะครับ แต่ก่อนหน้าฝนเนี่ยเป็นหน้าร้อนก่อนนะครับ มีนาเมษาเนี่ยแน่นอนครับ ร้อนแน่นอนครับ นะครับ นี่ก็ไถเรียบร้อยแล้วครับ ไถเรียบร้อย ตอนนี้ก็มีปัญหาอยู่ทางเข้านะครับ ทางเข้าก็ อาจจะขออาเขา เข้า ตรงนี้นะครับ ก็จะเข้าตรงนี้นะเข้าเฉพาะรถเข็นนะครับ กับมอเตอร์ไซค์นะครับ รถใหญ่เข้าไม่ได้นะครับ ก็ไม่ให้เข้านะครับ ก็ขอเข้าแค่ มาดู นะครับ แล้วก็ รถมอเตอร์ไซค์นะครับ มาพ่วง รถเข็นนะครับ มาเอาหญ้าเท่านั้นนะครับ ตรงนี้ก็ไม่กล้าเข้านะครับ เกรงใจเขานะครับ เอาเข้าเขาตลอดนะ ก็จะขอของอาทางนี้นะครับ ไปถึงทางใหญ่ทางนู้นนะครับ ขอความอนุเคราะห์จากเขา ให้ทางเข้าเฉพาะรถเข็นกับรถมอเตอร์ไซค์ครับ เข้าได้รถใหญ่ สี่ล้อหกล้อเข้าไม่ได้นะครับ ไม่ให้เข้านะครับ นะ ส่วน ก็จะมีปัญหาในช่วง ที่ เพาะปลูกแล้วครับทำนานี่แหละครับ รถไถจะเข้าด้านนู้นนะครับ ผ่านมาด้านนู้นนะครับ เพาะปลูกก็ ทำนาทำอะไรก็คงจะเข้าไม่ได้แล้วครับผม ช่วงหน้าฝนเข้าไม่ได้นะครับ อ่ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับช่วงเย็น นะครับมาถ่าย ให้ ทุกทุกท่านที่ติดตามช่องของเรานะครับได้เห็น นะครับว่า ช่วงนี้ มีอะไรเคลื่อนไหวกันบ้างนะครับสำหรับช่องของเราเนาะ นี่ก็ควายนะครับผูกไว้ไม่มีคอกอีกเจ้าหนึ่ง อ่ะอันนี้ของป้าเอาอันนู้นของตา อันนู้นของพ่ออันนู้นของอานะครับ ก็อยู่ด้วยกันนะครับผูกไว้ด้วยกันใกล้ๆกันนะครับ นี่ตาก็อาศัยที่เขาอยู่นะครับไม่มีที่เป็นของตัวเองครับอาศัยที่เขาอยู่ ปลูกเจ้าของที่ก็เอาขี้ นะครับ เอาขี้ไปทำปุ๋ยเอานะครับ เจ้าของที่เขาจะอาศัยขี้ขี้วัวขี้ควายนะครับ เอาไปทำปุ๋ยนะครับ นี่ครับนี่มาถึงว่าสรพงษ์อยู่ไหนสรพงษ์ พวกแมลงมันเยอะครับ แมลงยุงในตอนเย็นเดี๋ยวตาก็จะมา อ่าจุด จุดยากันยุงให้นะครับก็เป็นฟางเก่านี่แหละจุดยากันยุงให้ครับ กันแมลงบ้างนะครับพอได้นอนหลับหน่อยนะฮะควาย ครับ นี่ กำลังกินเลย มองหน้า <laughs> อะไรครับอู้ อะไรเนี่ยไอ้สรพงษ์อยู่ไหนวะสรพงษ์นี่ เองเนี่ยติด ติดหญิงนี่เอง ติดหญิงแล้วไม่ค่อยเข้าคอกเลย แหมสรพงษ์รูปหล่อ ช่วงนี้ช่วงติดหญิง เวลาจะเข้าคอกโอ้โหหายครับ ตาก็ต้องหา ไม่รู้ไปอยู่ฝูงไหน <laughs> อ่ะนี่ครับเป็นบรรยากาศช่วงเย็นๆนะครับมาดู อ่ารถไถเขามาไถแล้วก็ไถเสร็จไปก่อนแล้วนะครับมาไม่ทันเสร็จไถก่อนแล้วนะครับ ก็จะถ่ายรูปส่งให้น้อง ว่าไถเรียบร้อยแล้ว แล้วก็โอนตังมาให้แค่นั้นเองนะครับ ให้ค่ารถไถเขานะครับอ่ะครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับกด Subscribe นะครับให้กับ ช่องสมชายมาดี เอ็ม ซี ศูนย์คดนะครับหรือช่อง เจ้านายด้วยกันแล้วกันนะครับผมช่วงนี้เปลี่ยนช่องนะครับ ท่านที่ติดตามก็อาจจะสับสนนะครับเจ้านาย เจ้านายกับช่องสมชายมาดี เอ็ม ซี ศูนย์คดเนี่ยอยู่ด้วยกันนะครับผม ผมก็ทำไม่เป็นครับผมก็ทำมั่วๆเอาตัวนี้ ฝนลินๆนะฝนตกนะ ลินๆนะฮะ น้ำค้างนะครับไม่ตกไหนนะครับอ่ะฝากกด Subscribe กันเยอะๆนะครับผมเป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆของเราด้วยนะครับทำมาสองปีแล้วฮะ <laughs> ไม่รู้จะเอาคอนเทนต์ไหนดีอ่ะให้ดูบรรยากาศธรรมชาติของ อ่า คนบ้านเรานะครับ คนกวยสวย ธรรมชาติบ้านเรานะครับ เลี้ยงวัวเลี้ยงควายเลี้ยงช้างผสม ปนเปกันไปครับผม นะฮะนี่ครับ ครับแล้วพบกันใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ